รับทีรับที
เฮ้ย ซ้ำตอนนี้เป็นลูกผู้ชายอย่างนั้นเหรอ
ไอ้หนูถือดีอะไรมาพูดกับเราถอยไป
ถอยไหม
หัวเจี้ยนสง วันนี้ข้าจะมาลองกับเจ้า
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเจนสงอย่าเข้าไปนะ
โอ้ปู่ก็เห็นแล้วนะไอ้นี่มันโอหังแค่ไหนอะ
เจ้าเสียสง
เสหนู นี่เป็นเรื่องของข้ากับสำนักไร้เงาเจ้าอย่ายุ่ง เรื่องที่ข้ารับปากเจ้าไว้ข้าจะทำตามสัญญา
หัวเจี้ยนสง ภายในสิบเพลงข้าเอาชนะเจ้าไม่ได้ ข้าจะไม่ขอเป็นซือถูมาวัน
ตกลงตามนี้
เฮ้ยเจี้ยนสงจ๋า
ฮะ
จอมดื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจอมดื้อ
เฮ้ยนี่นี่
ไม่หลับแน่
แช่
แน่มันดันทะลึ่งหลับซะอีกเออ
พักผ่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลังช้างสารมาแล้วนะระวัง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยลูกกบสายลูก
อะไรเนี่ย
คริสต์มาส
ไม้เหรอเฮ้ยมาโรยมา
เต็มไปหมด
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
แตกจ่องมากันใหญ่
เจ้าสงระวัง เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมอายพิษละเหม็นโหยหวนไหมล่ะฮะ
โอ้ย
คุณชายเหมาะ